มาเที่ยวจีนแบบไม่มีเงินสดติดตัวสักบาท มารีวิวให้ดูกันเลยครับว่าเราจะรอดไหม
อย่างที่บอกว่าทริปนี้ผมผูกบัตรเครดิต UnionPay มากับแอป Alipay แล้วก็ Weixin Pay
ที่คนไทยรู้จักกันในชื่อ WeChat Pay นะครับ flight ของเรานะครับก็จะออกดึกแล้วก็ถึงที่จีนช่วงเช้า อันนี้ผมก็บินตรงกรุงเทพเซี่ยงไฮ้
หลังจากออกมาแล้วเราก็ต้องเลือกวิธีเข้าเมืองนะครับ
จริงๆมีหลายวิธีเลย แต่เราเลือกเป็นรถไฟธรรมดา นั่งจากสนามบินไปลงที่สถานี East Nanjing Road แบบไม่ต้องเปลี่ยนขบวนเลยคิดว่าสะดวกมากแล้วก็
นั่ง
7 หยวนเองทุกคน
การใช้รถไฟเมโทรของที่นี่นะครับ เราสามารถสแกนจ่ายได้
รอดแล้วหนึ่งไม่ต้องใช้เงินสดนะครับ อันนี้
ใช้เวลานั่งเข้าเมืองประมาณชั่วโมงนิดๆนะครับ
อันนี้เราก็มาถึงที่ East Nanjing Road เรียบร้อย
เดี๋ยวเราจะไปเช็คอินฝากกระเป๋ากันก่อน
เดี๋ยวมารีวิวที่เที่ยวอื่นๆให้ดูกันต่อ
แผนวันนี้สบายๆเดินเล่นในเมืองกัน
ใครที่ขี้เกียจเดินอยากนั่งรถลากก็ไม่ต้องใช้เงินสดนะครับ
ราคาเที่ยวละ 10 หยวนสแกนผ่านใช้ UnionPay ได้เลย
ฝากท้องที่เซี่ยงไฮ้มื้อแรกด้วยบะหมี่มันปู
ไข่ปูมีมาแบบแน่นๆ ชามละ 800
ร้านอาหารที่นี่บอกเลยว่าสแกนจ่ายได้ทุกร้าน
กินเสร็จแล้วก็ไปแวะที่ซูเปอร์ข้างๆ
อันนี้ก็จะใช้เป็น WeChat Pay ในการจ่ายครับ ให้ร้านสแกน QR Code ของเรา
เข้าซูเปอร์มาร์